ครับผมมาดูกันเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ ก็นี่ปลาดุกนะครับผมปลาดุกแล่นะ80 บาทก็ อันนี้เอาไปตากปลาช่อนเท่าไหร่โลเท่าไหร่
120
120ราคาเดียวกันกับทางนี้เนาะ นี่ปลาช่อน120นะครับ
ก็อยู่125 103
ล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็อย่างนี้ก็เอาไปตากผึ่งได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ปรุงเพิ่มนะ ไม่ล้างไม่อะไรก็ไปนู่น80 บาท อันนี้เป็นปลาดุกนะครับหมู นี่จ้ะ โอเคร้อยนะโลเท่าไหร่ครับ
75ครับ
75อันนี้รอก้างให้เรียบร้อยนะ อันนี้จะมีก้างเนาะ
ครับผม
อันนี้50 บาทครับ
มีชิ้นมีท้องมีท่อนหาง
อ๋อมีท้องก็มีท่อนหางก็
เลยค่ะ
ท่อนหางก็ไอปลาดุก85 บาทครับผม อันนั้นปลาช่อน120เนาะ
จ้ะ
มาได้เลยนะครับนี่มีปลาเล็กปลาน้อยด้วยเขาถ่ายเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ปลาอะไรยาย ปลาซิวแห้งปลาแก้วเนาะประมาณกี่ตัวโลเนี่ย ตัวใหญ่เนาะ150 บาทครับผม นี่ปลากระดีก็มีนะครับ40 บาทปลากระบอกครับผม นี่ทำให้เรียบร้อยนะล้างไส้ล้างพุงเอาขี้หัวออกตัดหัวครับผม สามารถเอาไปตาก อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาจระเม็ด
อ๋อจระเม็ดตัวเล็กเนาะเนี่ย40 บาทครับเพื่อนนะ ก็มีทุกปลานะครับ แล้วก็85 บาท นี่ปลาช่อนนา110 บาทครับเพื่อนนะ มีเยอะนะเพื่อนนะ
ถ้าลุงน้อยซื้อยิ่งซื้อ10แพ็คนะมันตกแพ็คละ30 บาท
อ๋อ
300เอง10ละ
อ๋อ10 แพ็คขึ้นไป300นะครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับสดๆใหม่ๆนะ โอเคเดี๋ยวลุงน้อยไปชมตรงนู้นขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ร้านเดียวกันนะเนาะ นี่ตัวอะไรนะ เขาเรียกปลาอะไร
ปลาลด
ปลาลดเหรอ ตัวลายๆแปลกๆมีลายเนี่ยปลาลดปลาลดปลาปึงแดด เอาตามสูตรเราแหละ
ครับผม
โอเคครับผม ผมครับปลาสลิดเฮ้ย ปลาสลิดนะเนี่ย ปลาสลิดนะครับผมแล้วก็เป็นเนี่ยก็เป็นปลาสลิดอะสดนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมนี่185นี่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผม ก็ไล่กันไปนะครับไข่ปลา200โลละ
โลละ200
อ๋อโลละ200อันนี้ถุงใหญ่นะครับผม ไซส์กิโลเนี่ยอันนี้กี่นี่ท้องปลาจีนเหรอ ท้องปลาจีนก็มีครับปลาช่อนอันนี้ปลาอะไร ปลาบึกเหรอ นี่ปลาเบิกนะครับผมมาได้เลยนะอยู่ที่ตลาดทรัพย์ทวีอ่างทองครับผม สวยๆนะครับผม6 บาทปรากฏคังเนาะปลาสวายโลเท่าไหร่ โลละ20 บาทครับเพื่อนปลาสวาย อันนี้เท่าไหร่ครับ